นู่นนู่นดู
เออจับงาด้วยเว้ยเออเอออยากได้งาอยากได้งา
เอ อ ดูดูดู ดูดูดูจะไปขออ้อยพ่อให้แม่กินขอ
สวัสดีค่ะนี่พบกับช่องพี่ทองน้องดาวเรืองค่ะนี่จันเจ้ามาหาพี่ทอง
เจ้าเจ้าโอ้นี่บุกถึงบ้านเลยเหรอ อ๋อสวัสดีครับ
เออพี่อ้อยป่ะ
ฮะ
ว่าอ้อยไหมอ้อย
มี เดี๋ยวน้องเอาอ้อยมานะโอ้ยฮามันก็จะเฮ็ดยังดอกมัน
ฮะ ไปยังดอกไม่ยังกับปีเลย
มา
เดี๋ยวของมันอยู่อยู่
โอ้โหดูดูจะมาหาพ่อเลยดู มาแล้ว บุกมาหาพ่อเลย
โอ้ครั้งแรกเลยนี่ก็โพสเออเออ
เออ
ลูกสาวพามาหาพ่อ
นี่
เออ
อืม
ได้พารูเด้อไม่ได้คลิปยอดวิวเลย
พาพาลุด
พารูมันจะได้ยอดวิวนะ
ถอยถอยพาลุดมานี่ได้กำไรเลยผม
พี่ไม่น่าจะวิ่งทางไหนน่ะดูสิ พี่ไม่น่าจะวิ่งรอบทางไหนอ่ะ
กินดูตรงนี้แหละ
ฉันมาคนเดียวได้ไหม
โอ้ไม่พูดอะไรเลยมือกล้องผม ดู
เอามาหาลูกเขยทำไมไม่หนีมากันหนีไปหมด อุ้ย
ดูดูแม่แป้งไม่ยอมกินอ้อยท้องให้แม่แป้งกินหน่อยโอ้ดู
เมื่อไหร่ อะไรเยอะ
ห่อไปคนเดียวเลยนู่นดู
มามาพี่หนูไม่น่า จะทำอะไรก็ทำได้มาถึงแล้ว
เก้ารอบหรือกี่รอบ
อ้าวโอ้วัน
เอาทำเลยทำเลย
วันนี้วันนี้จะมาแก้บนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มาแก้บน
พ่อพอด
ครับผม
ปีนี้ก็สะดุดล้มอีกแล้วอ่ะ
ใคร
สะดุดล้ม
เนี่ยแหละสะดุดหลุมรัก
โอ้สะดุดสะดุดล้ม
จันเจ้า จันเจ้างูมาแตะขาด้วยนะ
แต่ขาล้มเลย
ที่ล้มอ่ะที่ล้มไม่ใช่
โอ้
ตุ๋ยล้มแล้วแล้วจันเจ้ามาแตะบอกไม่
พอล้มแล้วน่ะ จัน
อ๋อ
เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่
สวัสดีครับเอาแล้วคนนี้จะมา
เอาจะทำจะทำยังไงเอาเลยเหรอเดี๋ยวเอาเลยเหรอ
เอาเลยเหรอ
เอามาพี่หนุ่มมีนามานั่งตรงนี้ นั่งก่อนปรับปรับเท้าก่อน
เอาบอกก่อนบอกก่อน
จะทำจะทำยังไงบอกพ่อพจน์ มา
ทางไทย คร
เอาเลยัเหรอเอาแล้วไงเอา
บ เอาแล้วครับ
เอากองเชียร์กองเชียร์
<laughs> ห้ารอบครับผมนู่นมาวิ่งแก้บนนะครับบนไว้ว่าถ้าแม่แป้งคลอดลูกมาได้ลูกสาวจะมาวิ่งรอบ พี่ทองห้ารอบครับผมทองโอ้โหดูดูดูพ่อทอง
มันต้องรำด้วยมันต้องรำด้วยเออรำด้วยเออ
เออ เออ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 
รำ ต้อง
เอาละ
ก็จับใจ
หนึ่งรอบ
โอ้โหเจ้าดูคนนี้ครับมาหาพ่อกินแต่นมเลยเวลาพ่อไปหาที่นู่นไม่เห็นกินนมอย่างนี้เลย
เอาเออลำด้วยลำด้วยลำด้วย
โอ้โหนี่มาแก้บนนะครับ เอฟ ซี มาแก้บน
เจ้าบอก
สอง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  เอ้ยระวังลื่นนะ
โอ้ยกองเชียร์ก็ไม่ไม่ช่วยเลย
ดูดูดูจะไปหาพ่อแล้วจะไปหาพ่อพ่อได้อ้อยแล้วไม่สนใจลูกเลยดู แล้วมาทำตามสัญญาแล้วนะครับ สามแล้วครับสามแล้ว
ผมว่าเอาสักห้าสิบรอบดีไหม โอ้โหเป็นหมอเป็นพยาบาลแล้วกำลังดีแล้ว
โอ้ได้ยิน ได้ยินบอกห้าสิบรอบหยุดวิ่งเลยนะ อ่ารอบที่สี่ผ่านไป รอบที่ห้านะครับผม โอ้ดูกำลังใจเยอะแยะมากมายเลยครับผม
สะพ่อผัวมันมูเจ็บหูใครเดาเนาะ
เออ เออ
อ่าถ้าครบรอบแล้วก็หอมแก้มพ่อทองให้กำกำลังใจลูกเขยด้วย
เอ๊ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนุ่มมีนาเดี๋ยวเอาทางนี้
อ้าวทางนี้เลย
พี่หนุ่มมีนาทางนี้หอมแก้มลูกเขยด้วย
เนยจันเจ้านั่น
เอาเลยหอมแก้มลูกเขยด้วย หอมแก้มลูกเขยด้วย
เออ เออครบห้ารอบแล้ว
พอพดเอาหอมผ้าหนุ่มมีนาหอมแก้มเนี่ย
เออ
ไม่กล้าไม่กล้า
มานี่มานี่
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว ห้ารอบแล้วครับ ทองครับ เก็บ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 มาชูนมาพ่อเนี่ยมาส่งมา
แป้งให้เมียแน่เด้ อแป้งให้แม่แป้งแน่เด้อ
พูดพูดให้พ่อเล่นพูดอ้าให้พ่อเล่น
เออ
โอ้ เออเออไม่ให้เออ ไม่ให้ด้วยครับไม่ให้เออ อะไร
มา เอฟ ซี ขอถ่ายรูปหน่อยแล้วมายืนข้างยืนหน้าหน่อยเด้อเก็บภาพไว้นานๆทีจะได้มาครั้งนี้
เอามาเอาละถือ อืม
แบบนี้
มาย้ายพ่อพจน์มายืนเนี่ย
เอาเข้ามาเลยไม่เป็นไรหรอกเข้าไปเลยครับ
มามายืนข้างหน้า ครั้งหนึ่งได้
เอาแม่แม่บอลกับยายหน่อยมาถ่ายรูปให้เพื่อนเนี่ย
พี่หนูมินาเอฟ ซี น้องดาวได้ บนบนกับพ่อทองไว้
มากล้องมาว่ะพี่ไหมแก้วกล้องมาไหม ใครเอาโทรศัพท์มาน่ะโทรศัพท์มาว่ะ
แบบนี้
เอาแล้วจะถ่ายยังไงใครโทรศัพท์มามาว่ะหนูจะถ่ายให้
พี่ก้อยเดี๋ยวโทรศัพท์มาไหม เอา เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวพ่อพจน์ไปถ่ายรูปไปเด้อเดี๋ยวก็ส่งมาทั้งไล่โอ้ยพี่ตุ๋
ไม่ไม่ทองทอง
เอ๊ะเขาไปตุ้ยอยู่นั่น
ยมามาอยู่
ตุ๋ยเอามาอีก
อสมดิอสมมาถ่ายรูป
จัดไป
อ่า
ถ้ารอบหน้าต้องเอา
อสมอย่ามาถือกล้องเฉยวะดิแม่
อ๋อต้องเอาบอกว่าหลายคน
มาโอ้ยดมดัก
ยืนตรงกลางนี่ยืนตรงกลางทองมาอย่าไปแย่งเขามาเอ๊ะไป
มา
ระวังลำอ้อยระวังอ้อยเด้อ
กับคนห่วงกินนอมาหันหน้ามา
เอาไม่ไปยืนทางทางตรงกลางตรงนู้น
ระวังลำอ้อยเด้อระวังลำอ้อย
วางอ้อยกับพี่ทองด้วย
ยืนแค่นั้นก็พอแล้วเออ
ไม่เตะหรอกไม่เตะหรอก
มองกล้องค่ะมองกล้อง
จะเจ้าไหม อ่ะนั่งลงด้วยเด้อมันจะได้เห็นน้องเจ้าด้วย
ทองชูกล้องหน่อยชูกล้องหน่อยชู
บน
เออชูโอ้
อ่ะนั่งลงด้วยนั่งลงด้วย
นั่งลงหน่อยไม่เห็นลูกเอหลานสาวเลย
ไม่เห็นหลานไม่เห็นหลานสาว
หลานสาวไปแล้วหลานสาวไปแล้ว
ใช่ใจเถื่อนระวังจัน
เห็นไหมเห็นไหม
โอเคได้หลายภาพแล้วค่ะ
เจ้า
หนูถ่ายรัวๆเลยพี่ตุ๋ยเป็นคนส่งให้เพื่อนเด้อ
ดึงเสื้อ
พี่ทองไหนจันเจ้า
จันเจ้าจันเจ้า ได้รูป วุ่นวายมากเป็นการถ่ายรูปที่วุ่นวาย จันเจ้าบอกว่าไม่ยอม
แมนพี่ทองห่วงอ้อยค่ะ
ดูดูดูโอ้จันเจ้าดู
เอ้ยไปเตะขาพ่อ
เออเออ
ไปเตะขาขาพ่อ
ดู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 จับเอาเซาะพ่อแล้วแต่ว่าติดเชือก เฉยไปไม่ได้ครับ
เอามากินแน่พ่อท้องมาจน
เออ โอ้พี่ทองไม่ยอมให้แม่แป้งกินเลยดู มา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 ให้แม่แป้งกินจะกลับหน่อยป้า ป้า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 โอ้ ไม่ยอมเลยครับไม่ยอมเลยดู
นี่จะได้เป็นลำสองลำเนี่ยเอาตัดสั้นๆมา
เดี๋ยวไอ้มีเยอะแยะพุ่น
เออตัดมาสั้นๆ
เป็นไดพอทอง แม่แป้งคุณคงงามได้ไปตาได้บ่ล่ะ
ไอ้โอวัน มางวดนี้ทำไมอาบน้ำสะอาดแท้นี่
ไม่ได้อาบ
ฮะ
ไม่ได้อาบ
ไม่ได้อาบบ่
บ่
เออโอ้ตื่นมาสวยเลยเออ
ว่าดาวเรื่องมุมใหญ่ตัวนั้น
นมใหญ่แล้ว
บอกไงแล้วเลย
พี่ชูพี่ชู พี่ชูสำนึกผล
เอาพี่ดูทำ
ดา โอ้โหดูดูจะไปแย่งอ้อยกับพ่อดูดูดู
ไปอยากไปพ่อ
ได้ได้ได้ลูกได้ เอานี่
ดู ดูดูดูจะไปมุดท้องพ่อละดู
อย่าถลังใส่พ่อเด้อ พ่อได้ลูก
พ่อไม่สนใจอะไรหรอกตอนนี้พ่อบอกหวงอ้อยอย่างเดียวเลยนู่นนู่นดู
เออจับงาด้วยเออเออเอออยากได้งาอยากได้งา
เอ อ ดูดูดู ดูดูดูจะไปขออ้อยพ่อให้แม่กินขออ้อยพ่อให้แม่กินครับ ยอดมากเลย วันนี้ถือโอกาสดีจันเจ้ามาหาพ่อทองถึงบ้านเลยครับผม ยอดมากเลยโอ้โหดู
เป็นภาพที่อบอุ่นมากเลย
ครับผม
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แม่แป้งที่มาหาด้วย
ดูดู ครั้งแรกด้วยนะครับ ตอนนั้นตอนที่เราผสมก็มาครั้งหนึ่งเนาะ
ดูดูทำอะไรนะ
เออ
อ้อนพ่อมันไง
จะไปอ้อนพ่อไงแต่ไปไม่ถึงเชือกติดเชือกก่อน
ยืนเลยพี่ตุ้ย
โอ
ระวังแต่ตัว้เล็กเนี่ยระวังแต่เจ้า
เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับ เอฟ ซี ก็มาเป็นกำลังใจเยอะแยะเลย แล้วก็เป็นถือโอกาสมาแก้บนด้วยคนที่บนไว้นะครับผม อือหือ ได้ได้ครับได้ครับ จ้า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  ไปแล้วครับผมโอเคขอบคุณเป็นภาพ ได้ได้ได้เดี๋ยวห่อข้าวเดี๋ยวห่อกลับไปเลยไม่ให้เสียชื่อครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ โอ้ พี่ทอง ครับก่อนครับก่อนครับหน่อย ครับก่อน ครับเสียงด้วยเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่มาสร้างความอบอุ่นให้นะครับอ่ะ โหดูไม่หน่อย แหม ผมไม่รู้ว่าผมได้เมีย สวยขนาดนี้เลยนะเนี่ยลืมไปเลยว่า <laughs> ปะโถยิ้มหน้าบานเลยดู
สวยแบบไหน สวยแบบล่อให้ใช้ทำงานใช่ไหม
สวยแบบโลกลืมเลย <laughs> ดูลูกสาวเขาหัวเราะสวยแบบโลกลืมเลยลูกสาวหัวเราะสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย